นิทานม้ง เมื่อตุ๊บซั่วปราบยักษ์ด้วยพลังลับที่คาดไม่ถึง คนโบราณเล่าว่าบนยอดดอยมรณะ มีเจ้ายักษ์ตาเดียวจอมตะกละที่แอบมาขโมยข้าวโพดจนชาวบ้านขวัญผวา ตุ๊บซั่ว เด็กกำพร้าซื่อบื้อที่ทั้งหมู่บ้านสบประมาทจึงขออาสาพิสูจน์ตนเอง เขาออกเดินทางไปพร้อมกับเรียม หรือมีดม้งเก่าคร่ำครึที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ ซึ่งมีพลังลับสามารถตัดหินผาได้คมกริบดังตัดหยวกกล้วย แต่ด้วยความซุ่มซ่ามในจังหวะที่ต้องเผชิญหน้ากับยักษ์ร้าย ตุ๊บซั่วกลับฟาดมีดพลาดไปปักแงกติดแน่นในก้อนหินจนดึงไม่ออก ขณะที่เขากำลังจะกลายเป็นอาหารอันโอชะ เยี่ยงลูกหมา เสือสมิงเจ้าถิ่นที่จ้องจะตะครุบยักษ์อยู่ ก็โผล่ออกมาขวางพอดี แต่ช้าก่อน ด้วยความตกใจสุดขีดจนตัวสั่น ตุ๊บซั่วเผลอปล่อยหมัดเด็ดผายลมออกมาเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับฟ้าผ่ากลางดอย เสียงนั้นดังก้องไปทั่วหุบเขา จนเสือสมิงขวัญกระเจิงวิ่งหนีป่าราบ ส่วนเจ้ายักษ์ตาเดียวถึงกับช็อกสลบคาที่ เพราะนึกว่าตุ๊บซั่วมีอาคมร้ายกาจที่เรียกสายฟ้าได้เพียงแค่ขยิบตา สุดท้ายเขาจึงกลายเป็นฮีโร่ผู้พิทักษ์ไร่ข้าวโพดไปแบบงงๆ เพราะความกล้าหาญที่แท้จริงอาจไม่ได้มาจาก